สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันครับ Dinofish Channel ครับพี่น้องพาพี่น้องมาหาปลาชะโดครับ ภารกิจมื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาหาปลาชะโดเพชรผสมครับ คือเก่าครับเนี่ยครับ อกไก่ครับอกไก่แซ่เลือดครับ เบ็ดสองคันครับมื้อนี้มา คันหน่อยคันใหญ่มาเป็นคู่กันแล้วครับ หมายหลุมคือเก่าครับ หลุมมักตบคือเก่าครับ โอ้โหว่าสิมีปลาเขาบ่ครับมื้อนี้ เอาครับ รุ่นครับพี่น้อง รุ่นเอาปลาเพชรผสมน้ำกันครับ สีหมานมาครับ ติดตามผลงานครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานไดโนฟิตครับพี่น้อง ติดตามครับติดตาม เรียบร้อยแล้วครับสองขั้นครับพี่น้องลงไปสองขั้นนะครับ รุ่นเบิ้งครับ มีโตมีตนมาครับวันนี้เอา ติดตามเบิ้งครับรุ่นน้ำไปน้ำกันครับพี่น้อง ส่งส่งส่งมีป่าไผ่เขาเงียครับพี่น้อง ส่งมีป่าไผ่เขาเงียครับ แล้วอากาศก็ครึมๆคือจังฝนที่ตกนี่ครับ ลงเม็ดอยู่ได้ครับดินปะเป็นปะเป็ดอยู่ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วกันหน่อยเอาแล้วเอาแล้ว โอ้แลนย้อนเอา แลนย้อนเอาพี่ได้ที่ อืม อ่าที่หลักย้อนนะครับเนี่ย ดูน้อยครับดูน้อย แต้มแรกครับพี่น้อง ว่าแล้วครับคันไพ่แนวนี้บ่โดนหรอกครับ สุดยอดครับพี่น้อง งามๆครับแต้มนี้ ลงอีกครับพี่น้อง บางอันปลามันลากเขามาย้อนเขามาใกล้ๆติดฟังเลยครับ อกไก่เลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับบางคันที่มันได้ขึ้นมาก็ประมาณสองโลกว่าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวลงอีกครับเนี่ย รุ่นต่อครับรุ่นต่อ คันไผ่เขาแยงสีบโดนนะครับ ข้าวเดียวครับ เพราะว่าเห็น มันน้ำมันเดือดปุ๊บขึ้นแล้ว เป็นไผ่เม็ดเม็ดเม็ดอ้อมนะครับ สายแลนจดจดเลยครับ สุดยอดครับ รุ่นอีกรุ่นอีกครับรุ่นอีก สายคันใหญ่คือเป็นทรงติ่งๆเนาะนี่เนาะ อู้หลุด อาด อืม หลุดครับหลุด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  ไปครับพี่น้องเก็บของกลับครับ ภารกิจบ่สำเร็จเลยมื้อนี้ว่าสิมาหาปลาไปเฮ็ดส้มครับปลาเขาเทื่อเดียวครับพี่น้อง เทื่อสองก็วัดบ่ติดครับ ได้ปลาโดหน่อยตัวเดียวขอรอเลย เลยว่ามื้อหน้าจังสิมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ คือสิบ่หมานล่ะครับ ติดตามผลงานคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ